งัด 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 เสียงดังๆ สวยๆ สวยๆ เร็วๆ เร็วๆ ใจสวย เอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC นะคะ อ่ะ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บก่อน อ่ะ กวัก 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 เร็วๆ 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 กวัก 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 อ่ะ กวัก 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 อ่ะ กวัก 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 สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ มาดูสาวปีเรามีโชว์อะไรนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ โอ้ย บ่เช้าแล้วค่ะ สายแล้วล่ะ แต่ว่าแดดบ่ออกนะคะ มื้อนี้นะคะ บด เฮ้ย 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 ตื่นเต้น ตื่นเต้น เขาจะมีโชว์อะไรเนาะวันนี้เนาะ นั่น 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 มันสิขาด เออ เดินโชว์ไปก่อนนะคะ เดินโชว์ไปก่อน เดี๋ยวก็จะได้ถึงเวลาออกมาโชว์เลยนะคะ อ้าว เตรียมตัว ไป เราจะไปโชว์แล้ว ไหน เราจะไปโชว์อะไร เอา เอา เออ เดินโชว์ก่อนค่ะ โชว์ความสวยก่อนนะคะ <laughs> โชว์หุ่นสวยๆ ก่อนค่ะ อย่าฟ้าวไปขึ้น มาพี่ มาทางพี่ เร็วๆ ไป เขาจะโชว์อะไร เขาจะโชว์อะไรคะ ไหนคะ เฮ้ย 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 เอา เฮ้ย เฮ้ย เอา เอา ว่าไง โอ้ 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 โย เก่ง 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 จ้าหวานๆ ก่อน โอ้ พี่หันหน้ามาทางแม่เร็ว โอ้ เก่งแล้ว เก่งแล้ว
เออ ใจสวย ใจสวย
เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ พ่อเสมเพิ่งพาหัดนะคะนี่ เราต้องขุดหลุม เอาโต๊ะลงให้ต่ำๆ ก่อนค่ะ บ่ซั้น <laughs> บ่กล้าขึ้น <laughs> ฝึกไว้นะคะ ให้ยืนบนโต๊ะ ให้ยืนนิ่งๆ นะคะ ยืนสี่ขาบนโต๊ะนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาขึ้นรถ จะได้ไม่ต้องรีบนะคะ พวนเบยยืนหมุน หมุนตั้งโต๊ะโชว์อีก เอาห่วงมาเล่นโชว์บ้างนะ ไหน ไหนเล่นห่วงโชว์ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาห่วงเล่นโชว์ อย่างสวยๆ หวานๆ เออ เอาโชว์เบิ้ง โชว์ห่วงเบิ่ง เอาหมุนห่วงโชว์สิ เอา หนึ่ง สอง เฮ้ย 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 หมุน หมุน หมุนดีๆ หมุนดีๆ เออ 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 อุ้ย แง่ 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 เออ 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 โอ้ เฮ้ย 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 แมว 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 อ่ะ ดีๆ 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 สวยๆ สวยๆ มีรางวัลให้ เอ้า เออ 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 โอ้ย บ่อยากได้รางวัลบ่ เอา เก่ง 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 เออ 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 เย้ เออ ขอรางวัลจ้า ว่าซั่น หนูทำได้แล้ว หนูเก่งมาก เพิ่งหัดนะคะ เพิ่งหัดนี้นะคะ เพิ่งจะฝึกให้ขึ้นได้สี่ขานะคะ เพื่อที่ว่าเวลาขึ้นรถจะไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยลง เวลาลงนี่ค่อยๆ อยู่นะคะ แต่ว่าเวลาขึ้นรถนี่รีบมากเลย กลัวไม่ได้ไป เดี๋ยวเราต้องฝึกขึ้นรถใหม่ก่อนค่ะ เพราะว่าใกล้จะถึงวันงานแล้วนะคะ จะได้ไปบุญกฐินที่บ้านน้องดาวนะคะ วันที่ 12 นี้นะคะ พู้นอ่ะ บ่อยากลงอีกเด้ พู้นอ่ะ
มาพี่ มาพี่ มาพี่
เราจะฝึกไว้นะคะ มา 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 หลอยกินกล้วยหมดแล้ว หลอยกินกล้วยหมดแล้ว เด็กน้อยลักกินกล้วยแล้ว ต้ม เออ บ่มีกล้วยกินหญ้าได้ เก็บเอาเลยนั่น เก็บกินให้เบิด ผู้ใดเฮ็ดตก ตกดินกินได้ ตกหายอดกิน ว่าบ่มีคนอยู่ก็ลอยกินซั่นตั๊ว ผู้ใดบอกบ่ฟ้าวเนาะปี จัดการโลดแล้วเนาะ แซ่บบ่ค่ะ ก่อน กินให้เบิด เออ มาพี่ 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 เอ๊ะ จะไปโชว์อะไรอีก เดี๋ยวตามไปดู เอ้า ขึ้นโชว์อีกรอบ เบย ม่วนปานหยังล่ะบัดนี้ ย่างขึ้น ย่างขึ้นเลย เดินขึ้น เดินขึ้นเองเลย ไม่ต้องบอกยากแล้ว ก้าวบับ ก้าวบับ เก่งแล้วค่ะ ถนัดแล้ว เอา กิน กินก่อน เพิ่มพลังก่อน ยืนโต๊ะโชว์กินหญ้านะคะ เบ้ย บุญเหน็บง่าไว้อีก <laughs> ต่างง่าแม่ ผูแม่นะคะ นี่ผูแม่ มีการเอาหญ้าเหน็บง่าไว้อีก บรรยากาศได้เลยนะคะนี่ ดอกไม้ก็สวยเหลืองอร่าม
หันแต่ก้นไป หันหน้าเลย เห็นไหม
หันหน้ามาโชว์ดู หันหน้ามาพี้ดู หมุนมา เออ หมุนดีๆ หมุนดีๆ เออ หมุนดีๆ เออ เออ หมุนดีๆ อายกล้องติ หันตะหลังให้
เอาเข้าปาก ปากเลย เอา มา มา โดน โดน
โชว์สิ จะทำอะไร เป่าแคนนะคะ เต้นพร้อม เออ เออ ยะ เออดะ เออดะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ขึ้นฮ้านแล้ว หมอลำขึ้นฮ้านแล้ว เออ เออ พอแล้วว่าซั่น <laughs> มา ลงมา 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 ลงดีๆ ครับ เออ สาวน้อยแสนสวย ลงดีๆ ลงดีๆ ลีลาแท้เด้พุ้น ฮึบ เออ เอา นั่งเบิ่งอันนี้ นั่งโชว์เบิ่ง เฮ็ดหยังอีกเบิ่ง ทำอะไรอีก อ่ะ นั่งแอ๊บแบ๊วโชว์ก่อน แอ๊บแบ๊ว แอ๊บแบ๊ว เดินอ้อมจักสองรอบก่อนว่าซั่น
มา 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 เอาดาก เอาดาก เอาก้น เอาก้น เอานั่งลง นั่งลง
เอา
นั่งลง เออ นั่งลง
เอา นั่ง นั่ง อ่ะ นั่งแอ๊บแบ๊ว ถ่ายรูปสวยๆ อ่ะ นั่งลง นั่งลงสวยๆ
นั่งลง เออ นั่งลง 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 เออ เออ นั่งตรงกลางบ่ล่ะ
กลาง เออ ตานั่งไง แอ๊บแบ๊ว
แอ๊บแบ๊วสวย
แอ๊บแบ๊วสวย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ตายแอ๊บแบ๊วสิ
แอ๊บแบ๊วยังจังซั่น
แอ๊บแบ๊วสายก้นตัวนี้
โอ้ย โอ้ย
แอ๊บแบ๊วสวย แอ๊บแบ๊วสวย
นั่งดีๆ นั่งดีๆ
เอาสวย
โอ้ย เนาะ
สวยดิ เอ้ย ทาฮอนดาก ฮอน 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 ฮอน
พุ้น ดมดอกไม้อีกพุ้น เด็ดดอกไม้แม่มาดมติ แอ๊บแบ๊ว หนึ่ง สอง แอ๊บ โย่ ว้า เก่งมาก เก่งมาก โอ้ คันแม่นว่าแอ๊บแบ๊วหันมาทางดอกไม้ของมันสิสวย หันหน้าไปทางพุ้นแหม หันหน้าไปพุ้นให้เฮาสิได้ถ่ายมาทางพี้ มันสิได้เห็นดอกไม้ มันสิสวยเลยล่ะ
มา เอาฉากเอาวิว
เอาวิวสวยๆ หน่อย จะได้เก็บภาพสวยๆ ไว้ด้วย
นั่ง นั่งลง เออ นั่งลง
ไหนนั่งลง เปลี่ยนทาง เออ นั่งลง เออ จังสั่นตั๊ว โอ้ พี้ดอกไม้สวยเลย แอ๊บแบ๊ว แบ๊วสวย สวย สองข้างแหม แอ๊บแบ๊วสองข้างแหมลูก แอ๊บแบ๊วสองข้างแหม
แอ๊บแบ๊วดี แอ๊บแบ๊วดี สวย สวย
แอ๊บ
สวย ขากูเนี่ย คันดากอยู่นี่ สวย
<laughs> ลีลา อิหยังเตียละข้างนะ
แอ๊บแบ๊วสวย แอ๊บแบ๊วสวย แอ๊บแบ๊วดี นั่งลง แอ๊บแบ๊วสวย
สวยๆ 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 ก่อน
เฮ้ย สวย
สวยๆ หนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง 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 สาม แอ๊บแบ๊วดี
<laughs>
โอ้ย คันดากอยู่เลย
ลีลาแฮง ลีลาแฮง
นั่งลง นั่งลง
ลีลาคัก
นั่งลงดิ มา
เย้
ดู ตัวมันกดลงอยู่
เฮ้ย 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 เย้ ว้า เก่งมาก เก่งมาก เวลาทำได้ก็ทำได้นะคะ เวลาอยากทำก็ทำ เวลาไม่อยากทำ
ขวดน้ำ
บอกจังใดก็บ่เฮ็ด เออ สาวสวยเนาะ เฮ็ดจังใดก็ได้ตั๊ว ตามอารมณ์หนู
มานั่งเก้าอี้ข้างกันมา
โอ้ กองเชียร์นะคะ
มาพี่ พี่
กองเชียร์มาให้กำลังใจ
มานี่ มานี่
สู้ๆ พี่ปี สู้ๆ เออ
พี่
หากินหญ้าแล้วพุ้น อ๋อ ให้ไปนั่งกับพ่อดู
นั่งเฮียงกัน แอ๊บแบ๊ว แอ๊บแบ๊ว
มานั่งแอ๊บแบ๊วเฮียงกันเบิ่งเอา นั่งแอ๊บแบ๊วเบิ่งเอา
ก้น ก้น ให้ก้น
หันตูดไปนั่งกับพ่อแหม
ก้นมา เออ เอาก้นมา ใส่ก้น อยู่ใส่ก้น
ใส่เอา ฮู้จักตูดบ่เอา
นั่งลง ถอย ถอยมา ถอยมา
เอา จะนั่งไหม เอา
นั่ง
สินั่งโต๊ะ สินั่งตักพ่อ เอา
นั่งลง
เอา
นั่งลงดิ
เอานั่งโต๊ะ นั่งตักพ่อ เอา
เออ เออ นั่งลง
อ่ะ
นั่งลง
เออ นั่งสวยๆ แอ๊บแบ๊วนำกัน ขานั่น เอาขึ้นเฮ็ดหยังขานั่น อ่ะ
นั่งลง เออ
สิเอาจะนั่งแบบใด คือเอาขาขึ้นจังซั่นนะ โอ้ <laughs> โอ้ พ่อลูก
ดากแห้งๆ เอานั่งลงดิ
โต๊ะหนูเนาะ เออ โอ้ สวยสวยสวย อ่ะ บนสูงขึ้น บนสูงขึ้น
บนสูง
บนสูง บนสูง ลูก บนสูง
เออ บนสูง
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 โอ้ ภาพนี้ต้องขยาย
บนสูง บนสูง
บนสูง บนสูง
สูง สูง โอ้ย
<laughs> มีการเอาขาขึ้นโต๊ะข้างหนึ่งนะ
โอ้ย ดากคนใหญ่
พูดอะ หมุนรอบเลย เอา เอา เอ้ย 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 โอ้โห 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 ว้า ได้หม่องเก่าใหม่แล้วบาดเตี้ยนี่ ม่วนแล้ว ม่วนแล้ว สนุกแล้วนะคะ ได้ที่นั่งใหม่แล้ว พูดอะ
พอนั่งนำแน่
อย่าขุด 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ดอกไม้แม่
มา ดอกไม้พอ
ปะ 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 ท่อน้ำแตกท่อ ไปหาหยัง มีแต่ดอกไม้ได้นั่น บ่มีแนวกินได้นั่น โอ้ กินผักเกษตร เอา กิน เออ ดึงเอา เออ นั่น โอ้ กินต้นกระถิน ฮ่าฮ่าฮ่า อันนั้นง่าดอกไม้แม่
ไป ไป ไป
มาลูกมา มา มา หนูจะชมสวนดอกไม้บ่ ฮะ หนูจะชมสวนดอกไม้บ่ โอ้ ดอกไม้กำลังบานนะคะ สวยงามมาก ต้นทองอุไรนะคะ เดี๋ยวให้ได้บ้านใหม่ก่อน เดี๋ยวสิหาต้นทองอุไรมาปลูกไว้หน้าบ้านให้บักอย่างงามเลยล่ะค่ะนี่ ยามใดบุสิได้บ้านใหม่ก็ได้ ปลวกสิกินหมดแล้ว ปลวกก็มาอยู่กับคนเนาะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งแชร์ หนึ่งไลค์ คือหนึ่งกำลังใจนะคะ จ้าสวยๆ หน่อยเร็ว หนู จ้าก่อน จ้าสวย จ้าสวยเร็ว เสียง เสียง เฮ้ย ไว้เจอกันใหม่จ้า เรามาลุ้นกันว่าพี่ปีจะขึ้นรถได้ไหมนะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า